ในวันที่ 3 มิถุนายน ดำเนินเรื่องโดยชายแดน โรงเรียนเซนต์จอร์จ ถือว่าเป็นตัวหลักของเรื่องนี้ เขาเป็นนักเรียนทุนเลยดูแตกต่างจากคนอื่น เมื่อนักเรียนทุกคนมาครบกันแล้ว พ่อบัตรหลวงก็ได้กล่าวต้อนรับ ต่อมาครูแหวนก็ได้เรียกเด็กที่ทำผิดไปทำการลงโทษ ทั้งตัดผม ตัดเสื้อคนที่ทำผิดกฎ ต่อมาก็สั่งให้กันแยกย้ายเข้าห้อง เรื่องนี้มีตัวหลักทั้งหมด 5 คนนะครับ มาที่ฉากอาบน้ำ รุ่นพี่ก็ได้เดินมาแกล้งชายแดน ทำให้เพื่อนๆเข้ามาช่วย แต่ดีนะที่ครูแหวนมาพอดี รุ่นพี่ก็เลยฝากความหมั่นไส้ไว้ก่อน ทำให้เพื่อนๆได้กระชับมิตรกัน แต่ก็ไม่รอด รุ่นพี่ก็กลับมากระทืบรุ่นน้องจนได้ 1 เดือนผ่านไป ก็เริ่มเล่าถึงตัวละครไตรศูนย์ที่เข้ามาโรงเรียนนี้เพราะพ่อเป็นศิษย์เก่า ป้องเขตเข้ามาเพราะอยากเป็นคนดัง สินสมุทรเพราะอยากจะเป็นคนที่เข้มแข็ง กุศลสร้างเข้ามาเพื่อที่จะถ่ายรูป บาทหลวงก็ได้เดินกันพาชม เดินไปเดินมาก็มาสะดุดที่รูปของหม่อมหลวงดาวดึงส์หรือพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์พระเอกหน้าหล่อนั่นเอง และสินสมุทรก็ได้ไปค้นประวัติของหม่อมหลวงดาวดึงส์ประวัติได้บอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ตัดมาที่ฉากน้ำแข็ง ลูกของครูแหวน แล้วกุศลสร้างก็ได้เดินเข้ามาถามว่ารู้จักหม่อมหลวงดาวดึงส์ไหม แต่น้ำแข็งก็ตอบว่าไม่รู้จัก แต่เพื่อนต้องการที่จะหาคำตอบ แล้วก็มาลงเอยด้วยการเล่นผีถ้วยแก้ว พอเที่ยงคืนของวันก็ไปเอากุญแจมาเปิดตึกที่ 13 เพื่อเล่นผีถ้วยแก้วกัน แต่แล้วก็มาเจอน้ำแข็งพอดี น้ำแข็งก็เลยตกลงปรงใจที่จะมาเล่นผีถ้วยแก้วด้วย พอเชิญวิญญาณหม่อมหลวงดาวดึงส์เข้า ก็ทำให้ถ้วยขยับ แล้วก็เริ่มถามว่าทำไมถึงคิดสั้น ถามไปถามมาจนวิญญาณโกรธ ทำให้หม่อมหลวงดาวดึงส์บอกว่าไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายแต่เป็นการฆาตกรรม แล้วแก้วก็แตก ทำให้สินสมุทรกลัวและบอกให้เลิกสืบเรื่องนี้ไปซะ แล้วก็ตัดฉากมาที่น้ำแข็ง ก็เอาอาหารไปให้แมวตามปกติ แต่กลับมาเจอแมวตาย ทำให้บาทหลวงเสียใจมาก กลับมาที่ห้องเรียน ชายแดงก็เห็นภาพในอดีต ก็เลยวิ่งออกไปจุดที่เกิดเหตุ พอตกกลางคืน น้ำแข็งก็ฝันว่าหน้าตัวเองเป็นสีเลือด และชายแดนก็มาขอเอกสาร วันต่อมาน้ำแข็งก็เอาเอกสารมาให้ แล้วชายแดนก็มาเปิดอ่านว่ามีนักเรียนทั้งหมด 116 คน แต่ในโรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมดแค่ 110 คน หายไปไหนอีก 6 คน แล้ว ป้องเขตก็เดินเข้ามาถามว่าเห็นไตรศูนย์ไหม ตัดฉากไปที่ไตรศูนย์ตอนนี้อยู่นอกตึก เลยเวลาปิดตึกทำให้ไตรศูนย์เข้าตึกไม่ได้จึงหาวิธี การปีนตึกเข้ามา แต่พอปีนเข้ามาไตรศูนย์ก็เกือบพลัดตกแต่ดีที่มีมือเข้ามาดึงช่วยไว้ แต่พอสักพักมือก็ปล่อยทำให้ไตรศูนย์ตกลงมาเสียชีวิต พอรุ่งเช้าเพื่อนๆทราบข่าวก็เสียใจมาก แต่ขณะนั้นก็เกิดพายุเข้าพอดีทำให้ถนนขาดทำให้ติดต่อขอความช่วยเหลือไม่ได้ น้ำแข็งสงสัยว่าทำไมไตรศูนย์ถึงได้ตกตึก แต่กุศลสร้างมาถึง ก็บอกให้น้ำแข็งลงมาและถามว่า น้ำแข็งทำอะไร น้ำแข็งก็เลยบอกว่าอยากรู้ว่าทำไมไตรศูนย์ถึงตกตึก และก็ถามว่ากุศลสร้างมาทำไมกุศลสร้างก็บอกว่ากุศลก็อยากรู้เหมือนกัน ตัดฉากมาที่ห้องน้ำ ป้องเขตกำลังเสียใจมาก แต่ก็ถูกรุ่นพี่ไล่ออกไป ก็เหลือแต่รุ่นพี่กำลังอาบน้ำอยู่คนเดียว บรรยากาศเริ่มวังเวงก็ถูกเพื่อนโจ้มาแกล้งทำให้ตกใจและโจ้ก็บอกว่าให้รีบอาบน้ำและตามมาไวๆแต่ก็มีใครบางคนเข้ามาในห้องน้ำและก็ดึงปลั๊กไฟใส่พื้นห้องน้ำทำให้ตีโดนไฟฟ้าช็อตตายคาห้องน้ำ โจ้ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมถึงไปนานก็เลยเดินไปดูทำให้เจอตีที่โดนไฟช็อตตายคาห้องน้ำ พอคุณพ่อทราบก็ตกใจมาก ครูแหวนก็เลยบอกให้ทุกคนกลับไปที่ห้องตัวเองให้หมดและห้ามออกเดินมาจากตึก แล้วก็ไล่น้ำแข็งให้กลับไปที่บ้าน ทำให้พวกเด็กตัวแสบสงสัยว่าทำไมต้องให้อยู่แต่ในตึกนอนและห้ามไปไหนมาไหนคนเดียว ชายแดนเจอรุ่นพี่โจ้ จึงเข้าไปถาม และรุ่นพี่โจ้ก็บอกว่าโรงเรียนนี้มีคนบ้าเอาไฟฟ้ามาช็อตไอตีตาย แต่เด็กก็ไปเล่นผีถ้วยแก้ว ส่วนโจ้ก็เสียใจมากเมื่อเห็นเงาก็วิ่งตามไปดู แต่ไม่เจอด้วยความเสียใจก็ไปตะโกนแหกปากข้างนอกตึก ส่วนพวกเด็กๆก็เล่นผีถ้วยแก้วกัน แก้วก็เลื่อนไปที่คำว่าช่วยด้วย แต่ก็ไม่ทันโจ้วิ่งหนีฆาตกรแต่ก็ไม่พ้นโดนขวานฟันตาย ตัดฉากมาที่น้ำแข็ง มีคนมาเคาะประตู ก็คือสินสมุทรได้เล่าว่าพวกนั้นเล่นผีถ้วยแก้วกันอีกแล้วเขากลัวเขาก็เลยมาหาเพื่อที่จะบอกครูแหวน ตัดฉากมาที่ชายแดนกูสนสร้างและป้องเขต ตามหาเพื่อนๆจนมาสะดุดที่ศพของรุ่นพี่โจ้ จึงจะวิ่งไปบอกครูแหวนที่บ้าน แต่ก็เงียบ เลยตัดสินใจปีนขึ้นบ้านไป แต่ก็ไม่เจอทั้งครูแหวนและ น้ำแข็ง จึงพากันเข้าตึกเพื่อที่จะไปบอกคุณครูเรื่องโจ้ แต่กลับกันทั้งสามคน ถูกทุกคนหมายหัวหาว่าเป็นฆาตกร เพราะทั้งสามคนหายไป คุณพ่อก็เลยสั่งให้เอาสามคนนี้ไปขัง พวกนี้ก็โดนรุ่นพี่กระทืบ ส่วนสินสมุทรก็มาหาคุณพ่อและร้องไห้เล่าว่าพวกนั้นเล่นผีถ้วยแก้วกัน แล้วก็มีคนมาบอกว่า มีคนไปพังบ้านครูแหวน เจออุปกรณ์ผีถ้วยแก้ว แล้วน้ำแข็งก็หายตัวไป คุณพ่อก็เลยสั่งให้ออกตามหาน้ำแข็ง ส่วนสินสมุทรให้ไปอยู่กับรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็โดนสินสมุทรปาดคอตายหมด ตัดฉากมาที่น้ำแข็งค่อยๆลืมตาขึ้น ขาทั้งสองข้างถูกห้อยแขวน และถูก ปาดเข้าอยู่ในบ้าน ผีหม่อมหลวงดาวดึงส์ ก็ปรากฏตัวและบอกน้ำแข็งว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมาช่วย ตัดฉากมาที่สินสมุทรเริ่มอาละวาดไล่ฆ่าคน แต่ครูก็ไปเคาะประตูให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครเปิด พวกนักเรียนคิดว่าเป็นการซ้อมจึงไม่มีใครเปิด สินสมุทรก็เลยฆ่าครูตาย ส่วนสามคนนั้นกำลังปีนตึกหนี แต่ชายแดนพลัดตกตึกทำให้สลบไป ผีดาวดึงส์เลยเข้าสิง และก็พาวิ่งพาเพื่อนๆไปช่วยน้ำแข็ง ก็มีเสียงปืนดังสนั่นทำให้ คุณพ่อคิดถึงเรื่องในอดีตว่ามีเด็กชื่อเชษฐาถูกกลั่นแกล้ง แต่คุณพ่อก็บอกว่า พี่ๆจะทำให้เองเข้มแข็ง เชษฐาทนไม่ไหวจึงใช้ปืนไล่ยิง หม่อมหลวงดาวดึงส์เดินมาพอดีจึงโดนยิงตายไป คุณพ่อตกใจหัวใจเลยวายตายจากฉากนี้ กลับมาที่พวกเด็กแสบมาที่บ้านน้ำแข็ง แต่มาเจอคุณพ่อ จนดาวดึงส์ต้องออกจากร่าง จนกุศลสร้างป้องเขตถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร คุณพ่อก็เลยถามว่าเอาน้ำแข็งไปไว้ไหน เขตก็บอกว่าอย่ามาเสียเวลากับพวกเขาเลย ฆาตกรยังลอยนวลอยู่ข้างนอก นายชูก็บอกว่าผมเคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนและให้ทุกคนกลับไป ผมจะจัดการเอง ตัดฉากมาที่หลุมที่น้ำแข็งโดนจับมา นายชูก็ตกใจเพราะเจอเชษฐาที่ตายไปแล้ว และเชษฐาก็ได้ยิงนายชู กลับมาที่ป้องเขต โดนดาวดึงเข้าสิงอีกครั้งและแก้มัดเพื่อนๆ พากันวิ่งไปช่วยน้ำแข็ง เมื่อไปเจอก็ซัดกับสินสมุทร กุศลสร้างก็ยิงสินสมุทรไปหลายนัด แต่ก็ไม่ล้มสักที ชายแดนเลยเอาเสียมมาแทงหลังสินสมุทร ทำให้สินสมุทรสลบไป และก็พากันวิ่งหนี แต่สินสมุทรก็กลับมาดักข้างหน้า ชายแดนก็ได้นึกขึ้นได้ว่ามีหอกศักดิ์สิทธิ์ และก็ดึงลงมาแทงสินสมุทรเข้าไปช่วยกัน4คน แต่ก็สู้แรงไม่ไหว หม่อมหลวงดาวดึงส์ก็ได้โผล่มาช่วย แทงผีจนร่างสลายหายไป และทุกคนก็ดีใจ หันไปมองร่างของหม่อมหลวงดาวดึงส์ และร่างก็สลายหายไป2 ปีผ่านไป บราเธอร์วิวัฒน์ก็ขึ้นเป็นอาจารย์ใหญ่ ลุงชูก่อนตายก็รับสารภาพกับตำรวจว่าเป็นคนฆ่าทุกคนแทนสินสมุทร ส่วนพวกเด็กแสบ ก็ขึ้นเป็นรุ่นพี่ และตัดฉากมาที่รูปของคนตาย และก็เก็บเป็นความลับตลอดไป